สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูปลูกมะนาวในวงบ่อนะครับ ปลูกมะนาวในวงบ่อทำไมปลูกเพื่ออะไรนะครับ มะนาวในวงบ่อนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่นิยมมากในการปลูกนะครับ หลายคนก็รู้เหตุผลบ้าง หลายคนก็ไม่รู้เหตุผลนะครับ ก็ปลูกตามกระแสกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่การปลูกในวงบ่อเนี่ยเมื่อก่อนเขาให้เหตุผลว่าสามารถควบคุมการให้ผลผลิตได้นะครับ ก็คือสามารถควบคุมให้ออกลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับ หมายความว่ามะนาวเนี่ยเราสามารถควบคุมการให้น้ำถ้าปลูกในวงบ่อนะครับ แล้วก็มีการ รอง ปูนพื้นก้นบ่อนะครับ เอาดินใส่แล้วก็ปลูกมะนาวเนี่ย เวลาเรารดน้ำเราก็สามารถรดน้ำให้ได้ แล้วก็งดการรดน้ำก็ได้ ถ้าเรางดการรดน้ำดินมันก็จะแห้งนะครับ พอดินแห้งปั๊บ ใบมะนาวก็จะร่วงนะครับ ใบมะนาวร่วงเกือบหมดนะครับ ทีนี้พอจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำตามปกติ มะนาวก็จะออกดอกนะครับ ออกดอกแตกดอกออกมา พร้อมกับใบอ่อน ยอดใหม่ใบอ่อนใบใหม่ๆนะครับ ก็รดน้ำให้ปุ๋ยปกติ มะนาวก็จะ ติดลูกติดผลนะครับ ให้เราเก็บได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่เป็นการควบคุมมะนาว โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ